พี่เจ๊ยก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบฟังวิทยุในรถนะคะ วันหนึ่งก็ได้ข้อคิดจากอาจารย์อดิศักดิ์บ้วนกียาพันธ์หรืออาจารย์บ้วนนะคะ ท่านก็ให้ข้อคิดเกี่ยวกับผู้สูงอายุไว้นะคะ ท่านให้ข้อคิดไว้อย่างนี้นะคะ บ้านไหนที่มีคนแก่หรือผู้สูงอายุเนี่ย ตื่นเช้ามา ก็ให้ถามผู้สูงอายุหรือคนแก่ในบ้านสักนิดนึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือปู่ย่าตายายนะคะ ว่าเช้านี้สบายดีไหม เจ็บป่วยอะไรไหม หรือว่า เอ่อถ้าคนสูงอายุหรือว่าคนแก่อยากจะบอกอะไรกับเรานะคะ ก็ให้หยุดฟังสักนิดนึงนะคะ แล้วก็อาจารย์บ้วนก็ได้ให้ข้อคิด เอ่อถ้าอยากเป็นคนแก่ที่มีความสุข ต้องทำสามอย่างนี้นะคะ ก็คือหนึ่ง ต้องไม่จู้จี้ขี้บ่นนะคะ อ่าสองต้องไม่ลำเลิกบุญคุณ แล้วก็ข้อสามต้องไม่ขี้ใจน้อยนะคะ ถ้าทำสามอย่างได้เนี่ย คุณก็จะเป็นคนแก่ที่มีความสุขนะคะอ่ะฝากให้ทุกท่านที่มี คนแก่ที่อยู่ในบ้าน มีผู้สูงอายุอยู่ในบ้าน ก็ให้ความดูแลเอาใจใส่ท่านหน่อยนะคะ ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ